ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับวันนี้ผมจะพาชมนะครับ ไม้ที่ด่างก็ไม่ด่างครับ นั่นก็คือต้นกวักมรกตนะครับ ต้นที่ไม่ด่างนี่คือต้นเป็นสีดำนะครับตัวนี้ครับ กวักมรกตดำนะครับ ตัวนี้ไม่ด่างแต่ว่าสีแปลกนะครับใครชอบไม้แปลกสีดำๆก็ต้องต้นนี้นะครับกวักมรกตดำนะครับ ถ้าเราปลูกรักษาดีๆใบเขาจะเป็นเงางามนะครับ แต่ผมรดน้ำแล้วไม่ได้เช็ดใบเขานะครับก็ ใบเขาจะเปิดนะครับเปี้ยนดินเปี้ยนโคลนหน่อยนะครับแต่ถ้าเราทำความสะอาดเขาจะเงางามนะครับ ตัวนี้เป็นพืชที่เลี้ยง ในแดด รำไรนะครับ แดดครึ่งวันเช้าเหมือนกันครับแดดไม่แรงนะครับ เป็นไม้ที่ขยายพันธุ์ได้เกือบทุกส่วนนะครับ แม้กระทั่ง โคนรากเขาที่เป็นปมนะครับเป็นลูกๆคล้ายๆลูกแก้วนะครับก้านก็สามารถตัดมาปักชำได้นะครับ ใบก็สามารถตัดมาปักชำได้นะครับพวกนี้ขยายพันธุ์ได้เกือบทุกสัดส่วนของต้นนะครับอย่าทิ้งนะครับเวลา ไม้เขาเน่าอะไรเราก็ตัดนะครับสามารถนำก้านเขามาปักใหม่ได้ใบเขามาปักใหม่ได้นะครับ ไม้สุขภาพดีไม่ดีดูได้ที่ใบเขาใบเขาจะเต่งตึงเงางามนะครับ ถ้าใบเริ่มตกหรือเฉาเนี่ยแสดงว่าโคนเขาเน่านะครับหรือนะครับหรือตัดปลูกใหม่ชำใหม่เลยนะครับถ้าปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวเขาจะเน่าทั้งต้นนะครับจะลามนะครับ การรดน้ำต้นนี้ก็ผมจะรดอาทิตย์ละ2 ครั้งนะครับจะไม่รดมาก ดินก็เป็นดินที่โป่งนะครับผมใช้กาบมะพร้าวสับขุยมะพร้าวแล้วก็ขี้แกบดำนะครับ แต่หาวัสดุอะไรก็ได้ครับบางบ้านเขาก็ใช้ดินทั่วไปครับดินตามบ้านเราก็ปลูกเลยนะครับเหมือนก็ปลูกลงดินนะครับ ก็ไม่เป็นอะไรนะครับแต่ว่ามันจะไม่งามตามที่เราใส่ปุ๋ยใส่อะไรแต่ว่าเราก็ใส่ปุ๋ยคอกผสมลงไปด้วยก็ได้นะครับ แต่บ้านผมนี่ใช้ ปุ๋ยสูตร15 3 ตัวนะครับใส่นะครับทุกเดือนนะครับ ก็จะทำให้ต้นไม้สวยเงางามนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูไม้ด่างครับไม้กระแสนิดหน่อยครับ ตัวนี้จะเป็นด่างเหลืองนะครับ ก็จะเป็นด่างเหลืองครับพวกนี้ครับ ก็จะเป็นไม้ที่มีราคาหน่อยนะครับจากต้นนี้ประมาณสัก400ต้นนี้อาจจะหลักพันครับ2,000พวกนี้ครับ ก็จะเป็นไม้แปลกนะครับ มันจะออกด่างหรือไม่ด่างบางคนเขาบอกมาที่บ้านทำยังไงให้มันด่างเขาบอกเลยครับมันต้องมีต้นเชื้อด่างครับหรือว่าเป็นต้นด่างเลยนะครับถ้าต้นธรรมดาจะไม่มีทางที่จะ งอกออกมาเป็นใบด่างนะครับแม้แต่มีเชื้อด่างส่วนน้อยนะครับที่จะออกนะครับ ต้องหาต้นที่มีใบด่างๆพวกนี้ครับมาปลูกเลยนะครับ แต่ว่าผมเคยปักชำครับเอาใบด่างมาปักชำแล้วออกต้นเขียวนะครับแล้วก็อีกไม่นานมันออกมาใบด่างอีกนะครับออกหน่อด่างได้นะครับอันนี้ก็มีส่วนได้นะครับ ต้นนี้ก็ใบด่างเหมือนกันนะครับ ด่างสวยนะครับ ด่างสวยเหมือนกันนะครับพวกนี้ แต่ว่ากล้องผมก็จะไม่เห็นชัดที่จริงเขาเป็นด่างเหลืองนะครับ ผมตัดมาปลูกครับต้นแม่นะครับ พวกนี้จะเป็นก้านนะครับก้านด่างครับเห็นไหมครับ ก้านเขาจะด่างชมพูเลยนะครับ เขาจะด่างยันก้างนะครับก้านเขาจะด่างเลยนะครับเห็นไหมครับ บางตัวเขาด่างแค่ใบนะครับแต่ก้านเขาไม่ด่างแต่ของที่บ้านผมคือด่างทั้งก้านทั้งใบนะครับ ด่างมากครับนี่ ด่างทุกใบนะครับ ตอนที่ผมปักชำผมก็ใช้ใบพวกนี้ครับปักชำนะครับแต่มันจะขาวด่างเยอะเกินครับก็ทำให้ ผลที่ผมได้รับก็คือ ออกมาเพียกหมดนะครับ ครับต้นที่สองก็เพียกนะครับ ต้นที่สามก็เพียกนะครับ ต้นนี้ก็จะเพียกนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับถ้าเราปักอย่างนี้นะครับถ้าใบมันยุบมันหายไปไม่ต้องตกใจนะครับเขามีหัวอยู่ใต้ดินนะครับ ถ้าเขามีรากแล้วหัวเขาอยู่ใต้ดินนะครับปล่อยเขาทิ้งไว้เลยครับแล้วเขาจะงอกมาแบบนี้นะครับ แต่ถ้างอกแบบนี้เขาเป็นเพียกเดี๋ยวเขาจะยุบอีกนะครับรอให้เขามีใบด่างที่มีสีเขียวแต้มขึ้นมานะครับไม่งั้นเขาก็จะไม่รอดเหมือนกันครับแต่ว่าเขามีหัวแล้วเขาไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวเขาแทงหน่อขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้คือตัวดำเมื่อกี้ครับที่ผมเพาะขึ้นมานะครับก็จะได้ดำนะครับตัวดำนี่ไม่มีปัญหาครับ พ่อแม่เขาดำเขาก็จะดำนะครับ แต่ว่าการปักใบเขาห้ายุบเหมือนที่ผมว่าเมื่อกี้อย่าทิ้งครับเดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมานะครับเพราะเขามีหัวนะครับเหมือนลูกแก้วครับอยู่ใต้ดินนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ การเพาะพวกนี้ก็ชำนะครับ ปักแล้วใส่ขุยมะพร้าวนะครับหรือขี้แกบดำนะครับ แล้วก็ รดน้ำครับแล้วก็ใส่ถุงมัดอบไว้เลยนะครับ อบสัก2 เดือนนะครับเขาก็จะมีเริ่มมีรากมีลูกแก้วใต้นะครับ เราก็เริ่มออกมาได้ครับออกมาอย่าเพิ่งแยกนะครับก็ออกมาได้สักเดือน2 เดือนพวกนี้เราค่อยแยกนะครับ ถ้าเราแยกก็จะเป็นแบบนี้ครับแยกไว้ แล้วก็รอให้เขาแทงหน่อนะครับ ไม่ต้องใจร้อนครับเขาไม่เป็นอะไรนะครับถ้าเขาหายไปก็จะไม่ต้องเป็นอะไรครับทิ้งเขามีดินอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเขาก็แทงหน่อขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นกอแล้วเขาจะสวยมากครับต้นนี้ครับ เราสามารถเด็ดใบได้นะครับเมื่อก่อนนี่ใบขายก็ประมาณ300 350นะครับถ้าด่างเทพนะครับ ใบเขานะครับนับว่าต้นนี้มันมีกี่ใบ ก็จะประมาณนั้นนะครับ350ผ้าเหมาอาจจะใบละ200ประมาณนี้ครับทั้งต้นพวกนี้ครับเราก็คิดราคาตามมูลค่าครับ ผมก็ใช้กับมะพร้าวสับพวกนี้ครับปลูกนะครับกับมะพร้าวขุยมะพร้าวนะครับแต่ขี้แกบดำผมหมดผมน่าจะใช้2ตัวนี้ครับปลูกนะครับ2ต้นนี้ครับผมชำได้ประมาณ1เดือนได้นะครับก็ไม้ก็สุขภาพดีนะครับเห็นไหมครับผิวเขาจะเงางามใบเต่งตึงนะครับ สังเกตต้นไม้คือใบเขาจะไม่ตกนะครับไม่เฉาไม่ย่น นี่ครับการดูสุขภาพของไม้นะครับ ดูต้นไม้อวบอิ่มนะครับสวยงามครับ สวยไปคนละแบบนะครับถึงแม้จะไม่ด่างแต่ก็สวยนะครับเป็นไม้แปลกนะครับเห็นไหมครับ ดำสนิทเลยครับ ผมก็เลี้ยงอยู่ใต้สแลมครับ 80% นะครับ แสงจะเข้ามา20เป็นร่ม80นะครับ จะทึบหน่อยนะครับถ้า 60% ก็จะโปร่งหน่อยก็จะมีปัญหาตอนหน้าแล้งครับฤดูแล้งนะครับ ก็จะทำใบเขาไหม้ได้นะครับถ้าเขาถูกแดดจังๆนะครับ ครับสวยงามมากนะครับ แต่ละใบครับ ผมซื้อตั้งแต่เขาไม่ดังครับซื้อมาตั้งแต่ต้นละ100นะครับ มันจะมีด่างหลายอย่างอีกนะครับทาง เกาหลีเขาจะมีด่างทองด่างเทพอะไรเขาไม่รู้ครับแต่บ้านเราก็จะมีด่างประเภทนี้ครับด่างแค่ออกเหลืองๆขาวๆพวกนี้ครับ ยิ่งได้แดดเขาก็จะยิ่งเหลืองนะครับ บ้านผมก็จะมีพวกนี้ครับ2-3สายพันธุ์ก็ธรรมดาก็จะเป็นต้นเขียวครับ ต้นเขียวก็เยอะเหมือนกันครับเพราะเขาปลูกง่ายนะครับ บ้านเราก็ ปลูกนะครับอย่างพวกนี้ครับ ใบเขียว นะครับเขียวเยอะมากครับ ก็ปลูกไว้นิดหน่อยครับให้มีครบนะครับใบเขียว แต่ส่วนมากต้นเขียวพวกนี้เกิดมาจากต้นด่างของผมนะครับแต่มันไม่ด่างนะครับ ผมก็เก็บเอาไว้เผื่อสักวันมันกลับมาด่างนะครับ เดี๋ยวเราจะลุ้นนะครับว่าหน่อต่อไปเขาจะด่างไหมครับเพราะผมตัดส่วนที่ด่างเขามาปักชำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน่อกันนะครับถ้าหน่อเขาออกแล้วผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่าหน่อเขาจะด่างไหมครับเพราะว่าหน่อนี้คือผมแบ่งมาจากต้นที่ มันด่างบ้างไม่ด่างบ้างเงี้ยครับ บางทีหน่อก็ออกมาเขียวเงี้ยครับก็ตัดส่วนด่างมานะครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับกวักมรกตนะครับทั้งที่ด่างแล้วก็ตัวดำนะครับ มันมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ที่แพงมากครับ ก็จะมีดำชมพูอีกนะครับ ตัวนั้นก็จะแพงหน่อยครับไปแล้วก็เป็นหมื่นขึ้นนะครับ แต่ก็รอให้มันเหลือสัก หลักพันต้นๆเนี่ยเราน่าจะหาซื้อกันได้นะครับ แต่ก็น่าจะยากนานหน่อยนะครับ รอให้เขาเพาะเยอะๆนะครับ ไม้ตัวไหนที่เพาะได้เยอะๆราคาก็จะเริ่มลงนะครับ ไม้ตัวไหนที่ขยายพันธุ์ได้น้อย หรือขยายพันธุ์ยากเนี่ยครับก็จะแพงนะครับ แต่ช่วงนี้ราคาต้นไม้เริ่มลงครับ บางอย่างที่แพงเราก็สามารถที่เก็บได้แล้วนะครับ ก็เก็บกันไว้นะครับเผื่อกระแสเขาขึ้นอีกนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับเราไม่ คิดเรื่องมูลค่าอยู่แล้วครับ เพราะเราชอบปลูกต้นไม้เราก็หาต้นไม้มาปลูกตามที่เราชอบนะครับ ไม่ต้องตามกระแสหรือว่าราคานะครับ ราคาถูกเราก็ปลูกสวยได้นะครับ ครับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาดูเจ้ากวักมรกตไม้โบราณที่เราปลูกไว้นะครับ แต่ว่ามันเป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับ ที่เขาพัฒนาขึ้นมานะครับ มีดำแล้วก็มีด่างครับ จากตัวเขียวโบราณที่เราปลูกกันไว้นะครับ ก็เป็นสิริมงคลแก่บ้านครับ นางกวักเนี่ยครับก็เหมือนกับกวักเงินกวักทองเข้าบ้านนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ